อย่าหวานแบบไหว้เจ้านะเพื่อนๆนะอย่าหวานแบบนั้น อย่าเอาไปเทแบบไหว้เจ้าอย่างนี้ไม่มีประโยชน์ไม่ได้ผลอะไรเลยนอกจากไม่ได้ผลอะไรคุณยังตาบาปสิ่งพวกนี้ว่ามันไม่ดีมึงอย่าเสียเวลากับพวกนี้เลย คุณก็จะต้องพูดคำนี้แน่นอนเพราะฉะนั้นอย่าทำแบบนี้ครับไม่โอเคนะ200โล300โล400โล500โลคุณใส่เข้าไปเถอะคุณไม่ต้องกลัว วันนี้อย่ารีบโลภอย่ารีบตะกุมตะกาม จัดพื้นที่สักงานนึงเลยวัดเลยปักหลักเลยเอานาผืนเดียวกันนั่นแหละไม่ต้องตั้งกั้นคันนา ผืนเนี้ย กั้นล็อกว่าปักหลักเลยว่าเนี่ยพื้นที่หนึ่งงานเนี้ยเราจะถมไอ้ขี้วัวตรงเนี้ยลงไป400โล500โลถมลงไป เราจะใส่อะไรก็ได้ที่มันเป็นประโยชน์อยู่ตรงเนี้ยถมลงไป400 500โล หลังจากนั้นทำอะไรต่อครับหลังจากนั้นให้ พ่น โดโลไมต์หรือหวานโดโลไมต์ทับลงไปอีก20กิโลต่อไร่ นั่นก็เฉลี่ยหาร4ไป ก็ตก5กิโลกรัมต่องานถูกไหมครับ หวานทับลงไป ยังไม่จบนะครับเพื่อนๆหลังจากนั้นเมื่อดินได้เริ่มได้รับความชื้นแล้วให้พ่นกลูโคสทับลงไปในพื้นที่ตรงนั้น จะเป็นเป้สะพายหลังก็ได้พ่น ทำไมผมถึงจำกัดขอบเขตว่าคุณอย่ารีบทำเยอะเอาสโคปเล็กๆ เพราะผมต้องการให้ทุกคนเห็นผล ในการปฏิบัติอย่างชัดเจน พอคุณเริ่มมั่นใจกับผลที่มันสำแดงออกมา มันจะทำให้คุณไม่คิดและไม่ลังเลเลยที่จะตัดสินใจ ไปหา สิ่งดีๆเหล่านี้มาใส่ในพื้นที่นาของคุณที่มันมีจุดอ่อนแบบนี้ แล้วมันจะหายเองครับ มีไหมครับเพื่อนๆผมเคยพูดไหมครับ เนี่ยตั้งแต่ต้นคลิปมาจนถึงตอนนี้ผมมีพูดมั่งสักประโยคไหมว่าพ่นยาตัวนั้นพ่นฮอร์โมนตัวนี้พ่นปุ๋ยตัวนั้นพ่นปุ๋ยตัวนี้เพื่อแก้ปัญหาแบบนี้ ไม่มีครับเพราะมันเป็นสิ่งจอมปลอมและมันเป็นการแก้ปัญหาที่ข้ามขั้น อย่าลืมนะครับเพื่อนๆคุณปลูกบ้านอยู่ในตม โดยที่คุณไม่ตอกเสาเข็มต่อให้บ้านคุณสวยงามขนาดไหนมันก็ไม่แข็งแรง ฉันใดฉันนั้นสภาพปัญหาข้าวที่เกิดขึ้นเนี้ยมันก็เป็นแบบนั้นเลย ต่อให้คุณทำให้มันเขียว แต่ผลลัพธ์สุดท้าย มันก็ไม่ตอบโจทย์ ในเรื่องของผลผลิตตามที่คุณต้องการ เพราะอะไรอย่าลืมนะครับ พืชเนี่ยมันจะดีมันต้องดีทั้งองค์ประกอบรวมทั้งโครงสร้างไม่ใช่เอามาดีแค่เขียวแค่ใบสวยแค่ใบ แล้วก็มามีปัญหาถึงระบบรากมามีปัญหาถึงโครงสร้างเชิงลำต้น ไม่ได้ช่วยอะไรครับเพื่อนๆแล้วมันไม่ได้เป็นตัวแปรที่ทำให้เกิดภาพรวมของผลผลิตที่มันสูงขึ้นเลย ถึงมันจะสูงขึ้นได้ มันก็ต้องตามไปด้วยต้นทุนที่มหาศาลเลย มีมั่งสักประโยคไหมครับเพื่อนๆที่ผมจะพาให้เพื่อนๆหลงทางไปกับปุ๋ยเคมีสารเคมีโดยที่ไม่ได้ลืมหูลืมตาเลยมีไหมครับมีบ้างสักประโยคไหมครับที่ผมพูดตั้งแต่ต้นคลิปมาถึงตอนนี้ไม่มี ทำไมผมถึงไม่พูด ความจริงอย่างไงมันก็คือความจริงครับเพื่อนๆมันหนีกันไม่พ้น มันหนีกันไม่พ้น ทำไมผมถึงพูดอย่างนี้ เพื่อนๆครับ ถ้าไอ้สิ่งมโนต่างๆที่คุณบอกว่ามันดีนักดีหนามันดีจริงนะครับมันคงไม่ต้องเปลี่ยนตรานู้นเปลี่ยนตรานี้เปลี่ยนแบรนด์นั้นเปลี่ยนแบรนด์นี้หรอก ทั้งๆที่มันก็คือสินค้าตัวเดิมเปลี่ยนไปเรื่อยคนจำได้คนรู้ละจุดอ่อนจุดด้อยเป็นยังไงก็เปลี่ยนไปเรื่อย เปลี่ยนจนคุณสับสนเปลี่ยนจนคนไม่รู้ว่าอะไรอะไรดีกันแน่ มันคือสิ่งที่ มันมีอยู่เองครับเพื่อนๆถ้าคุณหันกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของพื้นฐาน ที่มันจำเป็นและมันสำคัญจริงๆเนี่ย มันยั่งยืนกว่า แล้วมันไม่ต้องสิ้นเปลืองเงินไปโดยใช่เหตุเลยครับ อ่ะ พอจะรู้แล้วใช่ไหมครับว่าวิธีการจัดการปัญหา ขั้นพื้นฐาน ที่ผมให้คุณไว้เนี่ย มันเป็นเรื่องที่ยั่งยืนนะครับ วันนี้คุณไม่เชื่อผมไม่เป็นไร แต่คุณลองทำดูสักนิดครับพื้นที่เล็กๆแล้วผลมันออกมาเป็นบวกแล้วคุณก็ผมค่อยมาคุยกัน แต่วันที่คุณยังไม่ได้ลงมือทำเลยในแบบที่ผมพูดเนี่ยอย่ารีบมาคอมเมนต์นะครับเพื่อนๆไม่มีประโยชน์เดี๋ยวจะโดนผมด่าฟรีนะครับ ประมาณนั้นนะ อ่ะโอเคติดต่างแหละ ปัญหามันเกิดขึ้นเสร็จแล้วอ่ะ จะจัดการยังไงล่ะที่เนี่ย สภาพดินแบบนี้อย่าให้เขาขัดความชื้น ฟังดีๆ สภาพดินแบบนี้อย่าให้เขาขัดความชื้นเพราะถ้าสภาพดินแบบนี้ขัดความชื้นแล้วการเจริญเติบโตของต้นข้าวจะไม่สมบูรณ์เท่าที่ควร อ่ะ ก็อาจารย์เคยบอกนี่ว่า นาเราก็ควรจะทำเปียกสลับแห้งบ้างเพื่อให้เกิดความแข็งแรงเกิดความสมบูรณ์ของต้นข้าวมีความต้านทานด้วยบริบท จริงอยู่ครับแต่ต้องพิจารณาถึง พื้นฐาน ของเราด้วยว่ามันมีจุดอ่อนหรือจุดแข็งอย่างไร ดินที่เป็นดินทรายดินล้วนดินล้วนปนทราย ไม่ควรทำเปียกสลับแห้งเพราะธรรมชาติเองมันก็แห้งอยู่แล้ว โอเคปะ ฟังอีกที ดินทรายดินล้วนปนทราย ที่เก็บน้ำไม่ค่อยอยู่ วิทย์ 2-3 วันแห้งวิทย์ 2-3 วันแห้งให้หลังแห้งให้หลังแห้ง ไม่ควรทำเปียกสลับแห้งเพราะมันมีจุดอ่อนถึงประสิทธิภาพการดูดซับสารอาหารของรากข้าวอยู่แล้ว เรายิ่งไปทำเปียกสลับแห้ง ยิ่งหนักเลยครับเพื่อนๆข้าวยิ่งมีอาการเหลือง ข้าวยิ่งมีอาการใบสั้นข้าวยิ่งมีอาการแคระแกร็น โอเคปะ ดังนั้น สิ่งเหล่านี้เนี่ย ควรกลับไปโฟกัส ควรกลับไปพิจารณา ว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันตรงหรือสอดคล้องกับความเป็นจริงที่เพื่อนๆทำอยู่หรือไม่ นะครับ มันสำคัญนะครับเพื่อนๆมันไม่ใช่มันไม่สำคัญนะ แล้วเห็นไหมครับเพื่อนๆมีบ้างสักประโยคไหมครับที่ผมจะพยายามพูดเพื่อที่จะโน้มน้าวให้คุณเนี่ยใส่ปุ๋ยเคมีหรือฉีดสารนู่นสารนี้เพื่อให้มันกลับคืนสู่สภาพดี มันเป็นการแก้ปัญหาแบบลูบหน้าป้าจมูกซึ่งมันไม่จีรัง ฤดูนี้คุณแก้ ไปฤดูหน้าคุณก็ต้องแก้อีก คุณก็ต้องแก้ไปอย่างเงี้ยไปจนกี่ชั่วโคตรคนคุณก็ต้องแก้ตามแก้มาอยู่อย่างเงี้ย เพราะคุณไม่ได้แก้ปัญหาที่พื้นฐาน มันไม่ใช่นิสัยของผมครับเพื่อนๆการให้ พวกคุณอย่างยั่งยืนมันคือการให้ความรู้ แล้วคุณจะเอาความรู้เนี้ยไปใช้ได้ตลอด จากชั่วลูกชั่วหลานคุณสามารถบอกได้อย่างเต็มปากเต็มคำเลยว่า ทำเกษตรแล้วไม่โฟกัสถึงดิน จบ ไม่เริ่มต้น ไปให้ความสำคัญกับดินเป็นอันดับแรกจบมีเท่าไรก็จบครับเพื่อนๆ อย่าลืมนะครับ เงินเราไม่ได้ทำเองได้นะเพื่อนๆนะ ถ้า มันพลาดไปแล้วอ่ะมันปลูกไปแล้วมันเป็นต้นไปแล้วข้าวมันโตไปแล้วแล้วมันก็มีอาการอย่างเงี้ยทำไงอ่ะจะแก้ยังไงอ่ะ ใส่น้ำใส่น้ำไม่ต้องสนใจอะไรเลยใส่น้ำไออาการเหลืองๆยังไม่ต้องไปโฟกัสยังไม่ต้องไป วิเคราะห์สังเคราะห์ ว่ามันคือเชื้อรามันคือเพลี้ยไฟยังไม่ต้องไปรีบไปมองตรงนั้น ให้ดูเลยนะเริ่มต้นเลย ฟังดีๆนะกับคนที่ปลูกไปแล้วแล้วมันมีปัญหาแบบนี้นะ ใส่น้ำไปตามปกติแล้วใส่ปุ๋ย นะใส่ปุ๋ยสภาพดินแบบนี้นะกลุ่มพวก25 77พวกอะไรอีกอะ อีกหลายๆตัวที่มันอยู่ในกลุ่มไนโตรเจนน้ำก็เข่าแล้วไม่ควรขัดฟอสเฟตและโพแทสเซียม มันควรจะมีแบบธาตุแบบนี้ อันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับเพื่อนๆอย่างพวก25 77อะไรเงี้ยอันนี้ไม่ได้ขายปุ๋ยนะเพียงแต่ว่ายกตัวอย่างกลุ่มตัวสาร ที่เป็นไนโตรเจนฟอสเฟตโพแทสว่ามันมีความต่างระดับไหนเนี่ยลองพิจารณาปุ๋ยในลักษณะแบบนี้ดู มันก็เป็นอะไรที่ช่วยเราได้นะครับ คำถาม และข้อสงสัยที่จะเกิดขึ้นต่อมาก็คืออ้าวแล้วอย่างนี้เราใส่สูตรเสมอได้ไหมอ่ะ ก็ได้ถ้าเงินทุนคุณพอถูกไหมครับ ก็ไม่ใช่ปัญหากับสภาพดินแบบนี้ แต่ก็ต้องคำนึงถึงราคาของต้นทุนของปุ๋ยในกระสอบนั้นด้วยครับเพื่อนๆว่าไหวไหม แล้วถ้าคุณทำแบบนี้ทุกรอบทุกรอบมันโอเคไหม นะก็ต้องไปโฟกัสตรงนั้นด้วย ก็ดูกลุ่มพวก นี่แหละอย่างตัว2577นี่แหละครับเพื่อนๆหรือไม่ก็อะไรอีกอะ พวก ผมก็นึกไม่ได้แล้วมันมีตั้งหลายตัวครับที่มันมีลักษณะคล้ายๆกันอย่างนี้ครับ21 74นี่ก็โพแทสเซียมมันก็สูงเกินไปมันก็ไม่เหมาะ มันก็ไม่เหมาะ มันก็ดูในลักษณะนี้ก็แล้วกัน23 44 25 77อะไรเงี้ย อ่ะ ประมาณนั้นอ่ะ20 โลต่อไร่เฉลี่ยก็20 โลต่อไร่แหละครับ เพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับ เอาผมยกตัวอย่างอย่างพื้นที่นาบ้านคุยบดูนะบ้านโซนคีรีมาศโซนกำแพงเพชรพานกระต่ายนะว่าเอ๊ะทำไมต้นข้าวมันไม่ค่อยพุ่งเหมือนโซนกงไกลลาด ทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้น มันไม่เป็นอย่างนั้นได้ยังไงล่ะครับเพื่อนๆก็ดินมันเป็นดินออกทรายๆออกก้ามแป้งออกมันเหนียวแต่มันเป็นทรายแล้วมันเป็นผลึกแป้ง ไอ้ดินลักษณะแบบนี้เนี่ย มันจะมีความเสี่ยงต่อการขาดความชื้นได้เร็วพอมันขาดความชื้นได้เร็วปุ๊บต้นข้าวมันจะชะงักไว พอมันชะงักไวปุ๊บเนี่ยมันทำให้การเจริญเติบโตของต้นข้าวการยืดตัวการขยายเซลล์การแบ่งเซลล์ของต้นข้าวเนี่ยมันทำได้ไม่เต็มขีดความสามารถเหมือนโซนสภาพดินเหนียว ดินเหนียวดินหลวมดินทรายดินร่วน มันจะไม่เป็นแบบนั้น มันก็เลย เป็นที่มาของหลายๆคนที่มาเห็นข้าวโซนกงไกลลาดแล้วไปเห็นข้าวโซนคีรีมาศโซน ทางโซนสูงๆขึ้นไปอ่ะโซนที่มันเป็นออกดินทรายดินเละๆ บอกเอ๊ะทำไมข้าวมันพันธุ์เดียวกันแต่ทำไมมันสูงไม่เท่ากันนี่คือสาเหตุครับเพื่อนๆคือดิน เห็นไหมครับพูดมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอแล้วเนี่ยเพื่อนๆผมพูดเรื่องอะไรบ้างครับที่ผมให้ความสำคัญเป็นลำดับแรกเลยแล้วผมก็ไม่เคยโฟกัสเรื่องอะไรเลย ดินใช่ไหมครับ แล้วองค์ประกอบธาตุ สังเคราะห์บางชนิด เท่านั้นครับที่ผมพูดถึงในคลิปวิดีโอนี้เห็นไหมครับ เราจะพยายามหลีกเลี่ยงหรือลด ภาระค่าใช้จ่ายของคุณให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ อะไรที่คุณมีกำลังพอจะหา มาปรับมาเปลี่ยน พื้นที่นาของคุณให้ดีขึ้นมาได้ เราจะเริ่มต้น เป็นอันดับแรก ใครไม่ทำ ไม่รู้ ผมรู้แค่ว่าผมมีหน้าที่ให้ความจริงกับทุกคน และจะให้ตลอดไป